สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่เอาผลงานของคุณป๋านะคะ ที่ ช่อง kannawattt life style นะคะ จากทริปตกปลาอันดามันนะคะ EP 1แม่มี่ก็เลือกมาเพียง 2 ตัวก่อนนะคะ ที่เหลือเขาเอาไปเผากันหลายตัวแล้วแม่มี่เพิ่งกลับมาจาก งานที่เชียงรายนะคะ เพราะฉะนั้นแม่มี่ก็เลยมาเลือกทำเมนูให้มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เลือกปลานะคะแม่มี่จะเลือกเอาปลาเก๋าลายดำนะคะ อันนี้ปลาเก๋าลายดำนี่จะอยู่ในทะเลน้ำลึกนะคะ หรือว่าเรียกว่าปลาเก๋าถ่านนะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก ดูถังน้ำแข็งนะคะ สีดำนี่นะคะ นี่ค่ะ เต็มถังเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วยังมีปลา ที่เหลืออยู่ข้างล่างนะคะ แต่แม่มี่ไม่อวดก่อนนะคะแม่มี่จะอวดแค่ปลาเก๋าถ่านนะคะ นี่ค่ะ ตัวนะคะ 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 หนึ่งศอกของแม่มี่พอดีเลยนะคะ เท่ากับถังสีแดงของเราใหญ่ๆนี่เต็มถังพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไรนั้นตามแม่มี่ไปได้เลยค่ะ